สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทางร้าน XML-Solar นะครับจะมารีวิวเจ้าตัวไฟหัวเสาลูกบาศก์นะครับตัวนี้สามารถวางบนหัวเสาแนวรั้วแนวกำแพง หรือว่ามาวางตกแต่งที่สวนก็ได้นะครับหรือว่าจะมาวางตกแต่งบนโต๊ะอาหาร เป็นไฟอเนกประสงค์ก็สามารถใช้งานได้นะครับเจ้าตัวกล่องที่ไปให้นะครับก็จะเป็นกล่องสีขาวแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนะครับเป็นภาพกราฟิกว่าใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นมาดูเจ้าตัวสินค้าก่อนนะครับ เจ้าตัวดีไซน์ของเขานะครับเป็นเคสพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับ ทนแดดทนฝนทนความร้อนนะครับ แล้วก็ด้านบนเขาจะเป็นแผงโซล่าเซลล์แบบนี้นะครับ มีหน้าที่ในการรับพลังงานแสงแดด เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ด้านในนะครับ แสงเขาออกเป็นแสงเหลืองวอมไวท์นะครับ สวยงามมาก แล้วก็ให้ความสว่างที่เยอะมากๆเลยนะครับ ด้านนี้นะครับจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ เวลาเรากดเปิดนะครับ กดค้างนะครับ ประมาณ สามถึงห้า วิไฟก็จะเริ่มติดแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวรับสัญญาณจับการเคลื่อนไหว Motion Sensor ถ้าเกิดแนวนอนเนี่ยในระยะที่พาดผ่านเนี่ยได้ถึง หก เมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาผ่านด้านหน้านะครับ ดังนั้นเราวางตกแต่งสวนไว้ เวลามีคนเดินผ่านนะครับ หรือว่าวางบนแนวรั้วแนวกำแพงก็สามารถเปิดใช้งานโหมดนี้ได้ ไฟก็จะสว่างจ้ามากขึ้นเมื่อมีคนเดินผ่าน ตัวนี้เลือกเปิดได้ทั้งหมด สี่ โหมดการทำงานนะครับ โดยที่เราเลือกเปิดได้ทั้งเป็นตัวไฟหรี่สว่างจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟดับแล้วก็จ้าขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาสว่างมากสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน Lumen นะครับ ซึ่งถือว่าสว่างมากๆ เทียบไฟบ้านทั่วไปก็อยู่ที่ สิบ วัตต์ แอล อี ดี เลยนะครับ แต่เวลาไม่มีคนเคลื่อนไหว ถ้าเราเปิดโหมด Motion Sensor ไฟจะหรี่เหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เพื่อเซฟประหยัดพลังงานของเขานะครับผม เวลา ลูกค้าเปิดการทำงานนะครับ สามารถเอามาใช้งานเป็นอเนกประสงค์ เปิดเป็นลักษณะไฟสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ หนึ่งพัน Lumen เนี่ยต่อเนื่องได้ สอง ชั่วโมงในการเปิดโหมดที่ สี่ นะครับ หรือว่าเปิดเป็นแบบอื่นๆ ก็สามารถเลือกใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโหมดไหนความทำ เอ่อ ความสามารถพิเศษของเขาทำงานยังไงนะครับ ด้านในเวลาลูกค้าเปิดกล่องออกมานะครับ สินค้าก็จะอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ คู่มือที่มีมาให้นะครับ เขาจะบอก วิธีการใช้งานนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถขันนะครับ ขันออกแล้วก็เอาเพจตัวนี้ยึดกับพื้น ยึดกับแนวผนังกำแพงก่อนได้ แล้วก็ติดตั้งตัวเขา หรือว่าลูกค้าจะคว่ำไว้แบบผมแบบนี้นะครับ คว่ำแผงให้มืดสนิทก็สามารถใช้งานเป็นอเนกประสงค์ได้ วางตกแต่งตามโต๊ะร้านอาหารได้อีกด้วยนะครับ ถ้าจุดติดตั้งมืดสนิทเราหงายแผงขึ้นมา ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมีแสงส่องที่บริเวณแผงเขาจะเป็นระบบอัตโนมัติทันที นั่นหมายความว่าเวลาแผงรับแสงนะครับ ตอนกลางวันไฟจะดับ พอแผงโซลาร์เซลล์มืดสนิทไฟถึงจะเริ่มติดนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราผมลองเอามือคว่ำแผงแบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้มาดูโหมดการทำงานกันครับ โหมดการทำงานเนี่ยจะมีโหมดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไฮไลท์ให้เห็นชัดๆนะครับ โหมดหนึ่งเนี่ยไฟจะสว่าง หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีคนเดินผ่าน ไม่มีคนเดินผ่านเหลืออยู่ หนึ่งร้อย ลูเมน ก็คือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหมดที่สอง ไฟจะดับเลยครับ เมื่อไม่มีคนเดินผ่าน มีคนเดินผ่านก็จะสว่างจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน ลูเมน นั่นเองนะครับ โหมดที่สาม จะสว่างค้างต่อเนื่องที่ สามร้อย ลูเมน หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อเนื่องที่ หก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็โหมดที่สี่ ไฟจะสว่าง หนึ่งพัน ลูเมน ก็คือสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเนื่อง สอง ชั่วโมง ดังนั้นสรุปง่ายๆแบบนี้ ถ้าเกิดเราต้องการให้ไฟสว่างถึงเช้านะครับ แนะนำเปิดโหมดหนึ่งหรือโหมดสองนะครับ แต่โหมดหนึ่งเนี่ยจะแนะนำกว่าเพราะว่ามีไฟหรี่เวลาไม่มีคนเดินผ่าน โหมดสองจะดับเลยเมื่อไม่มีคนเดินผ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการไฟสว่างนิ่งๆ ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวนี้สว่างได้ไม่ถึงเช้า โดยที่โหมดสามเนี่ยสว่างนิ่งๆ ก็คือสว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ได้ที่ หก ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้งานเป็นอเนกประสงค์ เรามาตั้งที่โต๊ะทำงาน หรือว่าเอามาตกแต่งสวน ในบ้านทำกิจกรรมชั่วครั้งชั่วคราว อาจจะเปิดเป็นโหมดที่สี่ ให้ไฟสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้งานได้แค่ สอง ชั่วโมง ก็สามารถใช้งานได้ ที่สำคัญตัวนี้น้ำหนักเบามากครับ พกพาสะดวก เอาไปวางตากแดด แล้วก็มาใช้งานในบ้านได้อีกด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ ส่วนฐานนะครับ ประมาณ สิบหก เซนนะครับ ประมาณ สิบหก เซน ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เล็กกระทัดรัด แล้วก็ตัว หัวเขาอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า เซนนะครับ สามารถวางตกแต่งนะครับ แล้วก็ยึดบนแนวรั้วแนวกำแพงได้เลย แนวกำแพงที่แนะนำก็อยู่ที่ประมาณสัก สอง เมตร สองเมตรห้าสิบ ถ้ากำแพงใหญ่มากอาจจะไม่สวยก็สามารถเลือกใช้เป็นตัวรุ่นใหญ่ๆแบบนี้ทางร้านก็มีขายนะครับ เป็นไฟทรงลูกบาศก์เหมือนกัน แต่ดีไซน์ก็จะแตกต่างออกไปนะครับ ที่สำคัญตัวนี้เป็นแสงเหลืองวอร์มไว้สวยงามมากๆนะครับ เราติดตั้งตอนกลางคืนก็สามารถใช้งานเป็น เชิงอัตโนมัตินะครับ ให้ติดเองทุกวันหรือว่าใช้งานเป็นอเนกประสงค์ แล้วก็คว่ำแผงให้มืดสนิทไฟก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดเปิด กดค้างนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ประมาณ สามถึงห้า วินาทีไฟก็จะเริ่มติด แล้วก็เปิดรันเป็นโหมดอื่นๆได้อีกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดตาม Channel ของ XML-Solar ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ